เห็นเหมือนคล้ายๆเลข4นะคะ
สวัสดีของแม่นิว
ใช่ไหม
กกอก
ยังไม่มาแต่ว่าดูคล้ายๆเหมือนจะ
ไม่มา
เลขหนึ่งหรือเปล่า
โอ้โหกล้องใครกล้องเนี้ย
ของผมจุจุ
ไอ้ยา
จุ
ดู
ชัดแจ้งแจ่มเจ๋วเลย
อะไรจะปานนะ
โอ้ชัดเจ๋วขนาดนั้นเลย
เดี๋ยวขอซับไปไหนหลบมาหลบมาขอซับตะมนหนะครับโอ้โหดูกล้องตะมนนะครับ
สี่
หัวหรือยังหัวหรือยัง
ตะมนใจเอาผม
ทุกคนลุ้นว่าเป็นเลขอะไร
9
เหมือนหนึ่งนะหัวเล็ก
4
ใช่หรือเปล่า
โอ้ยไม่รู้เลขอะไรละตอนนี้
หัวแหลมใช่ไหม
มันเลขหนึ่ง
หนึ่งค่ะหนึ่งหนึ่งค่ะ
แบบแหลมๆเลยเนี่ย
ถ้าสี่อยู่หัวใหญ่กว่านี้
นะครับผม
หนึ่งมาแล้วฮะ
เดี๋ยวเราให้มันเต็ม
เฮ้ย 19อ่ะ TFC เขาซื้อกันเยอะ ที่เขาถามหากันเยอะเลย19
ยังเห็นอยู่เลยนะ
โอ้91
โอ้1,800คนแล้วตอนนี้คนมาชมไลฟ์สด
91
โอ้โห
เยอะเยอะเยอะ
เลขหนึ่งมาแล้วเลขหนึ่งมาแล้วนะคะ91นะคะ91
นะครับลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับผมตอนนี้ก็
ใช่ไหมหนึ่งใช่ไหม
ดูที่จอของ
บางคนก็รู้แล้วนะคะเนี่ยว่าจะออกอะไร
เฮ้ย19มา
มันเป็นเลขดังนะคะเลข
ชัดนะครับ
ดังใช่ไหม
เลขดัง
ของ
เดี๋ยวเราลุ้นตัวที่สาม
เราลุ้นที่สามนะเราลุ้นที่สาม
91ผมว่าเป็นมาลุ้นกันไหมว่าเป็นเลขอะไรต่อไป
ส่วนมาก FC ก็มี
จุนะจุนะ
ใจนะคะ
ไอ้บุญซูมซูม
จะนอน
ซูมสุดแล้ว
ง่วงนอน
เดี๋ยวรอลุ้นตัวที่สองนะเลขหนึ่งยังไม่เต็มนะคะตอนนี้ให้
เห็นแต่91
เลขหนึ่งขึ้นมาแล้วครับเลขหนึ่งขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวเราให้ออกเต็ม
กล้องวิมลสุดยอดเลยตอนนี้โอ้โห ตั้งได้มุมได้ฉากมาก ได้มุมได้ฉากมากนะครับกล้องพิมลนะครับมนสายเฮงนะครับลุงมนสายเฮง
อ๋อหนึ่งชัดเจ๋วแล้วหนึ่งชัดเจ๋วแล้ว
ได้นะครับก็ได้นะครับผม
ลุ้นกันนะจุๆนะครับ
อ๋อเลขนี้ดังมากเลยใช่ไหม FC อ๋อเป็นเลขดังนะคะ
918ใช่ไหม
อันไหมเนี่ย
จะอันอีกไหมเนี่ย
นะอย่านะ
2519มันเกิดปีเกิดลุงพลอ๋อ2519
จะเข้าล็อกเข้ารอยแล้วใช่ไหมเนี่ย
มันเกิดปีเกิดลุงพลนะ
มาอีกคนนึงแล้วโอ้1,900แล้วนะคะทุกคนดันให้ได้2,000คนเลย
<laughs>
มา
ช่วยกันดันชั่วโมงให้ด้วยนะครับผม
ท่านใดทายถูกนะก็ขอให้ถูกนะคะเป็นเลขในดวงใจ
เรื่องขากล้อง
ท่านใดชอบเลขอันไหนก็
ซื้อไม่ได้เหรอ
อันใช่ไหม
อ่านแล้ว1999
ไม่ว่าจะเป็นหนึ่ง
ธรรมชาติแหละครับธรรมชาติสุด
ลอตเตอรี่ยังเหลือ
หาลอตเตอรี่
ต้องไปรอ
ต้องวิ่งหาลอตเตอรี่กัน
เหลืออยู่ในรถไม่รู้ว่าลุงไม่รู้ว่าลุงล็อกรถหรือเปล่าไม่รู้
19หมดแล้วลุงมนน่ะ19หมดแล้ว
19หมดแล้ว
มึงแล้ว
ตัวที่สามเนี่ยมันมาหน่อยๆแล้วนะ
คือ
หัวมันใหญ่อะ มันต้องเป็นเลขตัวใหญ่ ไม่8ก็9ป่ะ
หัวใหญ่หัวใหญ่
น่าจะเป็น3มากกว่าป่ะ
น่าจะ5 2519ไง
อืม
ถ้ามา5มานี่ใช่เลย2519
จักรยานในการพิจารณา
ครับมาลุ้น
โอ้ยจะ 2,000แล้วอาจารย์ให้
ครับ
2,000
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม
แบ่งๆให้ด้วยนะครับ
ช่วย
910ใช่ไหม
ครับช่องอ้อเต็มนะครับช่วยดันด้วยนะครับ
910
2,000แล้ว2,000แล้วตอนนี้
หัวแล้วหัวมาแล้วหัวมาแล้วหัวมาแล้ว
2,000 กว่าเลย
ติดตาม
เอาเลยนะ
195ใช่ไหม
นะ
หัวใหญ่ หัวกลมอ่ะหัวกลมหัวกลม
ตีมันกลางเลย
หัวกลม ไม่ใช่หัวตรงนะหัวกลม
หัวกลม
อันนั้นเนี่ยเป็น
หัวกลมหัวกลม
มันไหม้หรือเปล่านั้น
แคปออเดอร์ทุกคน
เก็บเอาเก็บเอา
ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่ามันเป็นรอยไหม้
เหมือนศูนย์เหมือนศูนย์เลยเหมือนศูนย์เลยทุกคน
ให้คนอื่นเข้ามา
ไม่ศูนย์ไม่เก้าไม่
8มั้ง
มีสองตัว
เฮ้ยมันศูนย์นะ
เอ็มว่า9หรือไม่ก็ศูนย์
8
0กับ9
แต่ว่าดูเป็นศูนย์
0กับ9
8 8
8
อาจารย์ไหนเนาะแม่นเนาะ
อาจารย์ดวงมันน้ำนม
ไม่ศูนย์ก็เก้า
มาแล้วข้อสอบศูนย์
ศูนย์นะคะทุกคน
8 8
เข้มมากศูนย์
ฉันก็
ลองดูลองดูอ่ะรุ่นเด้อพี่น้องค่ะรุ่นไปน้ำกัน
ระวังจะเป็น
คิดว่าศูนย์เพราะว่า
ระวังจะเป็นเลขหก
มันไม่เอียงเหมือนเก้า
เกมพลิกไปเลข6
ถ้า10เนี่ยอยู่ในแผง
อาจจะพลิกไปเลข6ก็ได้
อะไรนะ
ถ้าเป็น10อยู่ในแผงเหลือเยอะ
พอดีเจ้าได้ขาย
ที่ให้
ศูนย์
ใส่มือจะใส่เดี๋ยว
เดี๋ยวต้องล็อกคอตีเข่าตะมนนะครับ
บ่ศูนย์กับเก้า
ล็อกหัวอันนี้ก่อน
8
ศูนย์อ่ะ
919
ไม่ใช่9
ศูนย์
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 910ทุกคน
ศูนย์
910
พี่มน
โกรธใคร
ศูนย์หรือเก้า
มันมีตัวที่สี่อยู่
ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
อาย
ศูนย์ไหม
ศูนย์ศูนย์ชัวร์
ศูนย์ชัวร์ไหม
ชัวร์
ศูนย์ชัวร์
ชัวร์
น่าจะเป็น
ไม่มีตัวอื่น
ศูนย์ใช่ไหม
แล้วถ้า8โผล่แล้วนี่ตอนนี้ศูนย์แน่นอนเพราะถ้า8ข้างบนเขาจะเล็กข้างล่างล่างใหญ่
ใช่อันนี้ศูนย์นะคะ
0 910โอ้ลอตเตอรี่เจ้าได้ขาย
เก้าหนึ่ง
ไปเลยตะมนลอตเตอรี่
910
ยังไม่
อย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยว
เออ
ชัวร์ให้มันเต็มเต็มก่อน
ให้เต็มๆก่อน
ตีเข่าครับ
แม่โสรภีเป็นเลขหนึ่ง
ได้10แน่นอนนี่ครับ
ก็
910แน่นอน
910
ดวงเนาะเป็นเลข
ศูนย์นั่นน่ะ
เอ็มโดนให้
ศูนย์น่ะดูกล้องลุงมนเนี่ยชัวร์สุดแล้วศูนย์แน่นอน
ศูนย์ใช่ไหม
ถ้าใครไม่เชื่อเอามาเลย2,000
0 0 0
แน่นอน
เป็นกำลังใจให้ยาย
ศูนย์ไหม
ชัดเจ้า
โอ้ศูนย์ชัดเจนนะฮะ
จัดเต็มนะคะจัดเต็ม
มาดูกันครับ
ศูนย์ชัดเจนนะฮะ
ครับคุณนิพนธ์ไม่ได้
มันรวย
910นะครับ ออกมาเต็มๆแล้วนะครับครับ
โอ้เลขดัง
910
เลขดังไอ้ของไอ้110ไง
เก้าอะไรไม่มีแล้วนะคะ
910
นะครับ
อืม
นะครับผมพ่อน้อง
นะครับ
ได้กันแล้วนะครับ
910ชัวร์ครับผม
ชัวร์แล้ว100%
ไปแล้วครับตามตะมนแล้วล็อกคอที่ข่าวตะมน
ลุงมนว่ายังไงครับ
แต่เอามาขายเลย
มีกี่ใบครับ
นะครับคุณ
เหลือเยอะเลยครับ
ลุงมนบอกว่ามีหลายใบนะครับ
ลุงมนบอกว่ายังมีหลายใบนะคะ910ยังเหลืออยู่
FC
ชัดเจนแล้วนะครับผม
ชัดเจน
910
ครับตอนนี้ชัดเจนแล้วนะครับ
ว่ายังไงคนไทยก็ขอในเด้อสักใบสองใบเด้อ
910นะครับ
มันจะมีตัวเล็กข้างล่างไหมเนี่ย
มีตัวที่สี่อยู่
ค่ะค่ะจ้า
มีตัวเล็กอยู่ข้างล่างเลย
910
910
นะครับวันนี้
ก็ได้910ก็ได้นะคะ
เออ
ชัดเจนแล้วเนาะ
910นะครับ ชัดเจนนะครับ ชัดเจน โอ้ย
ใช่ครับแม่โสระพีนะครับ
ขอบคุณเจ้าแม่โสระพี
ที่อยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์นะครับขอบพระทัยครับ
ขอบพระไทยนะครับผม
ให้ลูกหลานไปเฮงๆรวย
รวยรวยรวย910
เก้านี้ก็ขอบคุณมาก
อืม
ขนาด 0.58 เมตรนะคะจำนวนหนึ่งท่อนนะ
ๆนี่ครับก็นี่
นี่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเอาไปให้ดูอีก
เป็นความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อ
อ๋อพัทยาหาซื้อไม่ได้เลยเลขนี้มันอั้นเนาะเป็นเลข
ลอตเตอรี่เจ้า เอามาขายเลย
910นะครับ910นะครับ
ทนายโทรหาแป๊บนึงนะคะ
โอเค